บ้านมันก็คือบ้านสีให้ไปยู่ไกลปันไดสุดท้ายก็ต้องหาทางอ,อันอวยขึ้นเมื่อต่อให้ไปยู่ในห้องแอร์บ้านหลังลูหลาแต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆห้องนอนเกา่าๆคัวไฟเก่าๆเถียงหน้าห่างๆยู่บ้านเฮาบรไดอกต่อให้มันบ่างามหูงามตาบหลูหลาบลบเรียบร่อยบ้านมันก็คือบ้าน <c oughs> เป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อย <c oughs> เป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุกเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความมุศึกหักหรือเกียรติดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวังเริ่มต้นอยู่ตรงนี้มันคือบ้านเฮาไงครับบ้านที่พึ่งพาธรรมชาติใส่ชีวิตสุขทุกตามต้นทุนชีวิตบากบันอดทนสู่ชีวิตติดดินบ้ออกจากบ้านกับบบมีนาทีการงานหรูหลา บ่มีโอกาสกระแล่นคนซอกหาบอมีรถบ้านที่ดินกระตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินอดแน่อิ่มแน่มาเฮ็ดมาสัางหาสุขให้โตเจ้าของแล้วกับคนทางบ้นัน ปัญหาต่างๆมากมายผ่านมาทักทายอยู่สุมอสเวนแต่หลายคนกรผพานมันมาได้เทื่อแล้วเทื่อเล่าความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทยบ้านเฮาหอบติดโตไปน้ำไปสานตอก็ฝันใ่สำเร็จย่างใจคนหวังเพราะเฮาสุคนเป็นความหวังของครอบครัวเป็นความหวังของหมู่บ้านและเป็นความหวังของประเทศเฮาสุคนมีคา่าดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นหวังมันเกาะกุ้มหัวใจสุผูสุคนได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเฮาก็หาแนวเฮ็ดแนวแก้ให้ความท่อแท้ท่อถอยในชีวิตมันหายไปป่านใบไม้แห้งล่นลุ่งดินพัดเป็นใบเขียวต้นไม้พัดใบเพื่อเติบโตสัตว์บางชนิดหลอกขาเพื่อเติบโตส่วนคนเฮาใส่ชีวิตเพื่อเติบโต เสจนทั้งชีวิตในอดีตเป็นคูสอนเป็นบทเรียนความเจ็บช้ำเสยดในห้าแข็งแกร่งขาบน้าตาห้อยยิ้มเสียงหัวขวญที่เคยผ่านมาสิบอกเขาว่าชีวิตต้องก้าวง่างตามทางไปจังใดอันใดเฮ็ดแล้วบ่ดีบ่มักบ่สบายใจเฮาบ่เฮ็ด เขามีชีวิตบ่ต่้งจากค้นทั่วไปสุขได้ห้องให้เป็นมีความเป็นไทยบ้านที่ปรับโตเปลี่ยนแปลงใส่ชีวิตตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปโหยหาความสุขในอดีตและอนาคตพยายามเพียรห้เจ้าของมีความสุขอยู่สูมือสุเวนแต่ความสุขที่หลายคนแลนบนนำหามันอยู่ใสกันแน่มันอยู่ทึงตึกสูงเสียดฝ้ากลางเมืองหรูหราหรืออยู่ที่ใจของเขาเอง สุขแต่ละคนบ่กือกันสุขของไทยบ้านเฮาอาจบริเทตให้คนอื่นมีความสุขนำํำเพราะความสุขที่แตกต่างกันกระเฮตให้วิถีที่แตกต่างในเมืองกับกลางทวงหน้าปลาเขามันต่างกัน